สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับสำหรับดูคลิปนี้นะเป็นตัว AS21 นะครับ อันนี้เป็น พี่ท่านหนึ่งนะครับเป็น FC นี่แหละนะครับจากทางบ้านนะส่งมาให้ทำนะครับเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า พอดีของไอตัวอุปกรณ์มันขาดไปชิ้นหนึ่งนะครับเนาะก็เลยนานเสร็จหน่อยนะครับแต่ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เรามาแบ่งปันกันดูนะครับอันนี้เป็นใบสั่งงานนะ อันนี้คือไม่มีอาการอะไรไม่มีอาการนะแค่ลองไฟแล้วก็ให้โมเบสกลางแหลมนะครับ แล้วก็ปรับตัวไฟนะครับให้เป็น 45 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ อยากจะบอกว่านี่คือพี่เขาซื้อบอร์ดมาเองนะครับซื้อบอร์ดเขามีบอร์ดอยู่แล้วนะครับมีเมนบอร์ดอยู่แล้วแล้วก็ส่งมาให้ผมทำนะอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเพื่อนท่านใดมีเมนบอร์ดที่แบบอยากลองเอามาให้ผมทำก็ดูนะครับแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลงกาวนะครับเดี๋ยวผมจะต้องลงกาว สีขาวนะครับยึดอุปกรณ์นี่คือผมเพิ่งทำเสร็จแล้วผมก็ test นะครับเดี๋ยวจะต้องมีเทกาวแบบว่ายึดอุปกรณ์นะครับเพราะว่ากันมันหลุดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเผื่อแบบตอนไปติดตั้งเอามือไปโดนอะไรเงี้ยมันจะหลุดนะครับผมจะต้องเดี๋ยวหยอดกาวนะครับกาวซิลิโคนนะครับ ตามจุดต่างๆเนาะแต่อันนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ ก็ตามใบสั่งนะ L นะครับ L low pass filter นะครับ นี่อันนี้เพิ่มคาปานะครับให้มันเบสมันสนั่นหวั่นไหวนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็น กลางแหลมนะครับกลางแหลมนะครับ เป็น C filter ทั้งระบบเลยนะครับกลางแหลมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ตัว 45 โวลต์นะครับเพิ่มไฟนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังก็จะมีเป็น C ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้เอาไว้ลดไฟกระชากเอาไว้ ลดสัญญาณรบกวนนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ไฮไลท์หน่อย อันนี้ผมเปลี่ยนพัดลมให้ใหม่นะครับ sink เดิมนะ sink เดิมเดี๋ยวว่าด้วยความที่แบบผมว่าพัดลมเดิมมันอาจจะเอื่อยๆนะครับพี่เขาสั่งมาไงว่าเดี๋ยวเอาพัดลมที่มันแบบแรงๆหน่อยใส่มันจะอาจจะ เผื่อเขาไปอัดยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าท่านใดมีเมนบอร์ดอยู่นะครับตัวนี้เป็น AS21 นะครับ อยากลองพลังแบบว่า 45 โวลต์อะไรอย่างนี้นะครับอยากลองโมกลางแหลมอะไรอย่างนี้นะครับ อยากลองโม L low pass filter นะครับส่งมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แต่นี้ต้องไปเทกาวก่อน ยังไม่ได้ใส่กาวนะครับ ตอนนี้ผม test อยู่นะครับ test อยู่ ผมใช้ไฟที่41นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มไปสัก45เนาะ โอเคนะครับ จริงๆไปได้ถึง50นะ แต่อันนี้กำลัง run-in อยู่ ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อนนะครับ เรื่องความร้อนไม่น่ามีปัญหาแหละ เพราะว่าผมเปลี่ยนพัดลมใหม่ไปเลยอะน่าจะจบไปแหละนะครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับ นี่นะนี้45นะ ไปได้ถึง48ถึง53นะครับ53โวลต์ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำคือแบบอัดยาวๆ แบบฟังแบบบ้าพลังหน่อยก็40 45นะครับ แค่นี้ แต่ถ้าฟังแบบไม่โหด หรือว่าระบบภายในตู้เนี่ย มันมีลมเคลื่อนไหวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ผมว่า50ได้48 50ได้นะครับ เพราะว่าต้องดูระบบภายในตู้ด้วย ถ้าอยากเป็นตู้ปิดแบบที่แบบไม่มีลมผ่านนะเอาไว้ในซอกแบบไม่มีลมผ่านแบบเมนบอร์ดเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ ต้องเบาไฟนะครับ แต่ถ้าเราบอร์ดเราอยู่ในแบบทางผ่านลมทางเดินลมอะไรเงี้ย อันนี้ผมว่า ไฟสูงได้นะครับ เต็มที่นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผม ลองไฟที่20โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป
I'm taking you on a holiday, taking you every day. I'm taking you on a holiday, taking you every day.
ตอนนี้ผม test ให้ที่50นะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงก็ถ้าเวลามันอยู่ในตู้อะไรเงี้ยก็ สัก45นะครับกำลังดีนะครับ40 45เดี๋ยวถ้ามันแบบถ้าพี่เอาวางไว้ ในทางเดินของลม เช่นเอาไว้แบบใกล้ๆกับ port ลม แล้วมั่นใจว่าแบบมันมีลม flow แบบผ่านตลอดเวลานะ50ได้นะครับ48 50ได้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในตู้ปิดเนี่ย ถ้าแบบพี่ไว้แบบมันเป็นจุดอับมันไม่ได้ผ่านลมอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำ40 45นะครับ
Kept my promise and we're lying on the beach. Now we have each other and I feel so rich. Look into the sun, you'll see me and you. 'Cause now you have the best of you. Oh, and I really wanna make it come along. I just want you to see you're the only one for me. Oh, and I really wanna make it come along. I just want you to see you're the only one for me.
Happy rhythm is in your mind. I'm taking you on holiday, singing you lemonade. Happy rhythm is in your mind. I'm taking you on holiday.
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผม test สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมเทกาวแล้วก็เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ